สวัสดีครับผมเชอร์แคนเชอร์ครับผมวิดีโอนี้ก็อยู่ผมเชอร์แคนเชอร์เนี่ยวิดีโอนี้ผมจะพามาล่าไอสตรอเบอรี่นั่นเองนะไอสตรอเบอรี่ก็คือไอ้นี่เนี่ยสตรอเบอรี่อันนี้เนี่ยมันเพิ่ม SP ได้เล็กน้อยเองนะซึ่งในช่วงแรกๆอ่ะในการเล่น ragnarok Classic นะครับมันจะต้องใช้สตรอเบอรี่เนี้ยในการปั๊ม SP เอาเนี่ย มันเพิ่มทีละประมาณ20มั้ง20 40นั่นแหละนะผมถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันเพิ่มได้ประมาณเท่านี้นะและราคามันดีนะในช่วงแรกอ่ะแค่1,000 2,000เซนีนี่คือถือว่าแพงมากเลยนะสำหรับ ragnarok Classic GT ragnarok Classic นะครับ อ่ะ มันถือว่าปั๊ม SP ได้เยอะอ่ะ พอช่วงแรกมันยังไม่มีบูเนี่ย ยังไม่มีขวด บูให้ปั๊มนั่นเองนะ เราจะต้องมาใช้สตรอเบอรี่ในการปั๊มกันเนี่ย อ่ะและมีมอนตัวไหนบ้างเนี่ยที่ตกสตรอเบอรี่เนี่ยมันมีอยู่2ตัวนั่นเองนะนั่นก็คือไอ้หมาฟ้านั่นเองเนี่ย หมาฟ้าที่มันอยู่ล่างพายอนเนี่ยเดินลงจากพายอนมาหนึ่ง map แล้วก็เดินลงมาอีกทีเนี่ยก็จะเจอหมาฟ้าแต่หมาฟ้ายังตกดีไม่เท่าไอ้ตัวนี้เนี่ย นั่นก็คือตัว yoyo นั่นเองเนี่ย yoyo เนี่ยมันจะอยู่ที่ความเทล่าเองนะ yoyo คือไอ้ตัวลิงนั่นเองเนี่ย มันมีโอกาสตกอยู่ประมาณ8 หรือ 10% นี่แหละนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมเอานี่ก่อนเนี่ยมะละกอสักครู่หนึ่งเนี่ย มันมีโอกาสตกอยู่ประมาณ8 ถึง 10% ซึ่งมันตกดีมากเลยนั่นเองนะ สำหรับสตรอเบอรี่เนี่ยถ้าใครจะไปล่าสตรอเบอรี่ในช่วงแรกๆอ่ะแหลมเลยนั่นเองนะ ราคาดีด้วยเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ กด แล้วก็ปึ๊บ เพื่อให้เดินเร็วขึ้นเนี่ย อย่างเงี้ย yoyo อยู่ไหน ตกแล้วเนี่ยนี่สตรอเบอรี่ ตีง่ายครับตกง่ายโอกาสตก 8% 8-10% เลยเองนะมันตกง่ายเนี่ย ไม่ตกไม่ได้ยากเลยเองนะสตรอเบอรี่ตกแล้วเนี่ยตีไม่กี่ตัวเนี่ย ก็อย่างที่เห็นกันนั่นเองเนี่ย ผมมาแค่ประมาณ แป๊บเดียว 2-3 นาทีเนี่ยสตรอเบอรี่ตกไปแล้ว4อันเนี่ย โอ้โห มันล่ากันเพลินเลยเนี่ย ถ้าแบบมีกัมด้วยนะตกกระจุยเลยเนี่ยถ้ามีกัมด้วยนั่นเองนะ กดกัมเหมือนมะละกอมาล่าเนี่ย ตกกระจุยเลยนั่นเองนะและตอนนี้ก็มีของขยะที่ราคาแพงกว่าสตรอเบอรี่ไปแล้วเนี่ยนอกจากจะไปเล่นเซิร์ฟพวกเซิร์ฟลองอะไรพวกนี้นะเซิร์ฟเถื่อนเนี่ยมันก็จะไปต้องการสตรอเบอรี่กันเองแต่ผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่ครับอ่ะและถ้าล่าสตรอเบอรี่ต้องมาที่นี่นั่นเองนะครับผม อ่ะ โอเค แล้วก็หมาฟ้าก็ตกนั่นเองนะครับตัววูฟหมาฟ้า ก็ตกที่ พายอนเนี่ยเดินลงมา1 map แล้วก็2 map แล้วก็ตกเหมือนกันตกสตรอเบอรี่เหมือนกันเนี่ย แล้วก็เจอกันวิดีโอหน้าเนี่ยวิดีโอนี้ก็พามาล่าสตรอเบอรี่แล้วเนี่ยครับ ก็จำกันเอาไว้เองนะสตรอเบอรี่ตกที่ map นี้เนี่ย EXP yoyo ก็ขึ้นดีเหมือนกันเนี่ย EXP yoyo ก็ตัวละ 200-300 EXP เลยเองนะ แล้วก็เจอวิดีโอหน้าวิดีโอนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเองนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย